ร้อยหกสิบ แล้วก็มีหอยหอยคือ สี่สิบบาท ของทะเลทั้งหมดก็รวมห้าร้อยนะจ๊ะกระทะนี้นะจ๊ะทุกคน เราก็จะ ตัดลงไปเลยนะคะอันนี้เป็นหมึก หมึกไข่นะคะทุกคน ตัดแบบนี้เลยนะจ๊ะ จ้าตัดแบบนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะ Hello my YouTube friends วันนี้วันนี้นี้ก็จะมาทำทะเลถังนะคะเพื่อนๆสูตรทำกินเองนะคะเดี๋ยวไปทำด้วยกันเลยจ้า นี่นะคะกุ้งแล้วก็นึ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีปลาหมึกนะคะแล้วก็มีข้าวโพดนะคะนี่ค่ะทุกคนมีหอยแมงภู่นะคะ นี่ก็แกะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องปรุงนะคะก็มีกระเทียมนะคะ มีหอมซอยนะคะมีพริกเผานะคะซอสพริกนะคะ มีพริกปาปริก้านะคะแล้วก็พริกป่นนิดนึงนะคะมีออริกาโน่นะคะแล้วก็มี เนยนะคะมีน้ำตาลนะคะมีเกลือนิดนึงนะคะแล้วก็มีกะทินะคะวันนี้ใช้กะทินะคะวันนี้เดี๋ยวไปทำด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้กระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะเพื่อนใส่เนยลงไปก่อนเลยนะคะ ถ้าไม่มีเนยก็ใช้น้ำมันแทนได้นะ ใช้ไฟกลางนะคะทุกคน เนยเริ่มละลายแล้วใส่ กระเทียมค่ะกระเทียมสับนี่นะคะลงไปผัดเลยค่ะ สูตรทำกินเองนะจ๊ะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ ผัดให้กระเทียมหอมก่อน กระเทียมเริ่มหอมแล้วใส่พริกเผาลงไปนะคะทุกคน ถ้าชอบเข้มข้นก็ใส่ลงไปเยอะนิดนึงนะจ๊ะ ตามชอบเลยนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็จะประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ผัดให้เข้ากันนะจ๊ะ เริ่มหอมแล้วนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปนิดนึงก่อนนะคะ ที่เหลือเราจะใส่ตอนสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผัดให้หอมก่อนนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เติมซอสพริกนะคะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน พริกปาปริก้านะคะ ใส่ไปเลยนะคะ รสชาติจัดจ้านนะคะ พริกป่นนะคะ เผ็ดนิดนึงนะคะ น้ำตาลนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตามชอบนะคะทุกคน ผัดไปเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ผงออริกาโน่นะคะ ชิมดูค่ะ เติมหัวหางกะทิที่เหลือนะคะลงไปให้หมดเลยค่ะทุกคน นี่ก็ผัดนะคะ ผัดอีกครั้งหนึ่ง เคี่ยวให้เดือดนะคะ ชิมรสตามชอบเลยนะคะทุกคน ถ้ารสชาติยังไม่ได้แล้วก็เพิ่มได้นะคะ เพิ่มได้ตามชอบเลยนะจ๊ะทุกคน รอให้เดือดนิดนึงก่อนนะ ทีนี้จะเติมนี่นะคะ พริกขี้หนูกระเทียมนี่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อความอร่อยนะจ๊ะ เพื่อความเผ็ดขึ้นมาอีกนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆอันนี้อันนี้สูตรพิเศษของเรานะจ๊ะ อันนี้พริกที่ติดช้อนแล้วก็ใส่ลงไปให้หมดนะคะพริกเผานะคะทุกคน จะมาชิมรสชาติดูนิดนึงนะจ๊ะ อืม รสชาติเข้มข้นมากนะคะ มีเผ็ด มีเค็ม มีหวาน รสชาติกำลังดี มีกะทิ มันๆ เข้มข้น ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะ หรี่แก๊สลงนะคะ ไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ เราก็จะใส่ทุกอย่างลงไปในนี้นะคะ ทุกคน ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ อันนี้กุ้งนะจ๊ะ กุ้งไซส์ใหญ่หนึ่งกิโลนะจ๊ะทุกคน หนึ่งกิโลสามร้อย ปลาหมึก ร้อยสี่สิบ แล้วก็หอยก็ ปลาหมึกร้อยหกสิบ แล้วก็มีหอย หอยคือ สี่สิบบาท ของทะเลทั้งหมดก็รวมห้าร้อยนะจ๊ะ กระทะนี้นะจ๊ะทุกคน นี่เราก็จะ ตัดลงไปเลยนะคะ อันนี้เป็นหมึก หมึกไข่นะคะทุกคน ตัดแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่จ้า ตัดอย่างนี้เลยจ้า นะคะทุกคน ไข่ล้นๆเลยนะ อันนี้โลนึงก็ร้อยสองร้อยสี่สิบนะคะ หมึก หมึกไข่ นี่ก็เอามาแค่ไม่ถึงโลนะคะ แล้วก็เป็น ข้าวโพดนะคะทุกคน สุดท้ายก็เป็นนี่นะคะ หอยนะคะ นี่ก็แกะ ออกจากเปลือก เอาเปลือกไว้นิดหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าตัวหอยเล็กนะจ๊ะทุกคน นี่ ทีนี้ก็ คลุกเคล้านะจ๊ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะจ๊ะพี่น้อง จ้ะ เต็มพอดีนะจ๊ะทุกคนจ๋า จ้ะค่อยๆผัดนะจ๊ะ เพราะว่ากระทะเรามันเล็กนะจ๊ะ นะจ๊ะทุกคน ค่อยๆผัดนะคะ ทุกอย่างก็จะซึมลงไปนี่เห็นไหมคะทุกคน น่ารับประทานยิ่งนักนะคะ เป็นไงคะ กุ้งตัวใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่โลละสามร้อยนะจ๊ะเนี่ย นี่ค่ะเพื่อน กระทะนี้ห้าร้อยนะจ๊ะ ของทะเลห้าร้อยแล้วก็ ข้าวโพดสิบบาทนะจ๊ะ ห้าร้อยก็ได้กินเนี่ยจ้ะ จุกๆเลยนะจ๊ะพี่น้องป้องปลายจ๋านี่จ้ะ คนให้ทุกอย่าง นี่คะซึมเข้าไปก่อนนะจ๊ะ ผัดให้เข้าเครื่องนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ หมุนกระทะนิดนึง จ้าทุกคน สูตรนี้แซ่บแน่นอนนะจ๊ะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ ทำกินเองเนาะ ใช้นมสดแทนกะทิก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีมันกุ้งก็ไม่เป็นไร ถ้ามีมันกุ้งก็ สีสันก็จะ เข้มข้นขึ้นกว่านี้นะคะทุกคน เป็นไงคะ เข้าเครื่องแล้วเนาะ น้องจ๋า แล้วทุกอย่างเข้ากันดีนะจ๊ะ โรยลงไปเลยจ้า ต้นหอมนะจ๊ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะจ๊ะ นี่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะทุกคน เดี๋ยวหอมเขาก็จะยุบเข้าไปนะคะ น้ำขลุกขลิกนิดนึง โอ้โห เพื่อนๆจ๋า เรียบร้อยแล้วจ้า